あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。
อันยังทุกคนอยู่กับfayuu หรือfuiนี่เองนะคะ และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเกม Gartic Phone แน่นอนแล้วค่ะทุกคน
เย้
ตอนนี้นะคะก็มีคนที่มาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยนะคะ นั่นก็คือ คุณเบลเฟ
เย้
เซนออม
เย
แล้วก็ fui
้
เย้
แล้วก็ ดารุมะนะคะ
ไป
ว้าว
คนโคตรเยอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมวาดรูปหรรษากันนะวาดรูปหรรษามากๆเลย
อืมนั่นแหละ
สร้างสรรค์จินตนาการให้เราแบบได้เรียนรู้อะสีไม้ Master Art ไม่ใช่แล้ว
ขนาดนั้นกันเชียว โชว์
อืมทุก
เขาไม่ได้จ่าย
พลัง
คนคือดีเลิศทุกคนอ่ะ
ขนาดนั้นก็เชียว
บอกเลยว่า
นะ
ศิลปะผมมาเกรดสี่
โอ้ยจริงเหรอเราต้องโชว์แล้ว
เฮ้ย
ชีวิตจริงคุณ
อย่างเงี้ย ต้องโชว์แล้วต้องโชว์แล้ว
ชีวิตจริงอะคุณอาจจะชีวิตจริงคุณจะเกรดสี่แต่เกมนี้อาจจะเกรดศูนย์ก็ได้นะ
เฮ้ย
เกิดเรื่องจะมาพูดเขาบอก
บอกเลยภาษาไทยฉันเก่งมาก เรื่องคิดโจทย์นี่ขอให้บอก
เฮ้ยเฮ้ย
แกใจเย็นๆนะปาจะเริ่มกันยัง
แพรวพราว
อย่า
จะเริ่มกันยัง
ไปเลยไป
อย่าเอาไปตอนนั้นนะอย่าจะไปตอนนั้นนะอะไรคอนเสิร์ตไม่รู้เนี่ย
ไป สามสองหนึ่งเก้า
มา
เอาอะไรดีวะ
เสร็จแล้ว
อะไรดี
อ้าว
ฮะ
เราเสร็จแล้วเราเสร็จแล้ว
โอ้โจทย์นี่
ลืมกด
เราเสร็จแล้ว
มีครบ
พิมพ์
โจทย์นี้มีครบประธานอิริยา โอ้
เอ้ยแต่ว่าฉันมีคำสร้อยนิดนึงนะคำสร้อย
เรียบ
มันมีคำสร้อย
นิดนึง
คำสร้อยเดี๋ยวมีคำแก้วะ
ไม่บอกเลย
เฮ้ยผมง่าย
ฮะ
กูจะวาดยังไงดีวะ
เชิดแมนนี่
ว่าไงวะเนี่ยจะว่าไอ้ตัวนี้ยังไงดีวะเนี่ย
กูจะวาดไอ้ตัวนี้ยังไงมันหน้าตาเป็นยังไงกัน
จะว่าไอ้ตัวนี้ยังไงดีวะเนี่ย
เอ้ยกู
ไม่ใช่แกคนเดียว
เขียนนะเขียนนะกูเขียนแบบเขียนคำออกเขียนคำลงไปนิดนึง
อย่างไร
เพราะว่ามันไม่ซ้ำ
เขียนเขียนแบบที่ไม่ได้เป็นคำว่าใบ้แบบหรือเฉลยไปเลยอะที่ไม่ได้แบบตรงตัวเขียนได้
เอ้ยของกูเฉลยเลย
เลยไม่ได้ดีวะ
ไม่เอาอย่าเฉลยสิ
เอ้ย
ผมว่ามีคนต้องรู้แน่นอน
มันไม่สามารถเขียนมันไม่สามารถเขียนเป็น รูปวาดได้มึง
วาดหาหน่อยนิดนึง
ต้อง ยกโทษให้กูกูบอกเลยมึงต้องยกโทษให้กูกูต้องเขียน
อันนี้ไม่รู้
ขาดจริง
จริงๆมึง
โจทย์ของใครนะแต่บอกได้คำเดียวว่าโคตรง่าย
ตัวอะไรมาวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย
เลย
อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากใครเป็นคนคิดโจทย์อันนี้น่ารักมาก
อันนี้อะไรวะเนี่ย บอกเลยใครวาดไม่ได้นี่แบบใครเดาไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววาดเหมือนขนาดนี้
เอาว่า
เออบอกเลยโจทย์ฉันได้ง่ายมากวาดใหญ่ไป
น่าจะ
ขอดูกูไม่ออกแน่เลยกูยังดูตัวเองไม่ออกเลยว่ากูวาดอะไรอยู่
ได้แล้ว
นี่โคตรเอาอ่ะ
เก่งมาละ
ฉันมีแถมให้ด้วยโอ้
มึงแถมด้วย
อันนี้แน่เลย อันนี้แน่นอน
โอ้โหใครมันวาดภาพนี้มาวะเนี่ยคนคิดโจทย์ไม่ต้องคิดโจทย์ยากมากแน่ๆบอกเลย
อืม
เฮ้ยเขียนผิดไม่ใช่โอ้ยลืมดู
เจอภาพนี้ไปอ่ะ
โอ้โหอะไรวะ
ทุเรศทุรังทุเรศเงาะลำไยแน่นอน
ฉันบอกเลยว่าโจทย์รอบนี้ฉันง่ายมาก
ว่า
โอเคน่าจะได้แล้วมั้งไม่รู้ ไม่รู้
ทุกคนพร้อมยังเตรียมใจยัง
เหลือไว้นะเอา
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นั่นแหละ
ทะเล
มาสรุปผลดิ
อันนี้
มา
ต้องทุลัง
ของฉัน
ต้องทุลังทุเรียนแน่นอนเลย
แม่ไม่ให้พ่อเข้าบ้าน
ไม่ให้พ่อเข้าบ้าน
ไม่มีโจทย์นี้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยอันนี้เรา
มีโจทย์นี้ด้วยเหรอวะ
วาด
ไม่ทำไมผมไม่เจอ
แมลงสาบร้องไห้ขอเข้าบ้านคนหัวทอง
ภาพเหรอ ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าบอกว่า
เล่นสไลเดอร์ในสวนน้ำแล้วเจอแมงสาบยักษ์ลอยตามมา
อย่าบอกว่า โอ้ว่าแล้ว ว่าแล้ว ยักษ์ก่อน
ไม่สาม
ว่าแล้วว่าทำไมมันคุ้นๆว่าเออว่าทำไมมันเป็น
โจทย์นี้ด้วยเหรอวะ
ภาพว่ามึง
แมลงสาบวะ
คือทำผมแบบชิงจังซะหน่อยอะไรครับเนี่ย
เอาขอให้พอ อะไรวะ
อ่า
แมงสาบยักษ์กลายเป็นแมงสาบยักษ์
คนดูหอยเฟด
อยู่ในสวนน้ำได้ไงวะ
ออก
ไม่ทราบกันได้ไงวะ
นกไก่ฟ้าสีรุ้งสะบุ้งสะเบิ้งกรุงกริงกริ้ง
ก็ไม่รู้สินะ
พี่เฟด
โจทย์นี้วะพี่เฟรวะ
นกไก่ มันคุ้นยัง
เนี่ยกูบอกแล้วว่ามึงต้องยอมให้กู
ไก่รุ้ง
ไก่ลุง
ไก่ลุง ไก่ลุงทำไมเป็นไก่ลุงวะ
มันมีการไล่
มันคืออะไร
มาดูตรงตัวไก่ดิมันมีการ
ไก่กำลัง
วาดไม่ได้
ไล่สีด้วยอ่ะ
ชันของรุ้งกินน้ำ
ไก่ฉันของลุงกินน้
มันมีการไล่สีฟุ้งฟิงด้วยอ่ะก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยไก่ลุงหรือเปล่า
พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด
โอ้นกไก่ฟ้าสีลุงโอ้โห
ไก่ฟ้าสีลุง
ำนกไก่ฟ้ามึงกลายเป็นไก่ลุงมาแล้ว
โอ้ยกูสาวตั้งใจวาด
คือว่าไก่ขันไม่ได้ดูแต่ไม่ได้ดูไง
เอาไว้เขียน
เอาไว้เขียน
เอาไปเขียน
โอ้ยเขียน
บอกเลย
เขียน
รูปนี้ง่ายมากฉันเกลียดแล้วฉันแบบเหลือ
ไอ้กู อะไร
ดินสอ
เวลา
สอ
เลยอันนี้ของออมมาง่าย
คือนึกผมไม่ได้คิดอะไรส้นตีนส้นตีนหรอ
เอ้ยไม่ของออมดิ
ฉันเหลือเวลาแถมให้ด้วย
ไม่ของออมไม่ของออม
ดินสอเขียน I love you
ของเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่อย่างน้อยมันก็ออกมาเป็นรีสอร์ทนะเว้ย
คือตอนแรกอะ
ไอ้คนเดิม
มังกรพ่นไฟ
ก็แบบ
ไอ้ของเราไอ้
มังกรพ่นไฟว่ะ
เนี่ยกูได้อันนี้แต่โคตรปวด
เบสิกเบสิก
มังกรพ่นไฟว่ะ
หัวเลย
ง่ายง่าย
ไม่โกง
เออเอามังกรพ่นไฟ
เออ
มังกรมังกร
คือบอกว่า
เอ้ยหรือว่ามันจะคือ
กูขอโทษนะ
ปีกพ่นไฟฟูฟูฟู
สิ่งนั้น ว่าแล้ว
ไม้ขีดไฟจุดปีก
มันกลายเป็น
ว่าแล้วมันคือสิ่งนี้นี่เอง
ไอ้เรื่องสุดท้ายนี่ก็ไปฮิวเอเวอร์ไดเลยทีเดียว
มังกรกูเหรอนี่กูวาดมังกรเลยนะมึงบูบี้เหรอ
จริงเหรอ
ไม่
มันเป็นว่า
ไม่ คน คุณฮะคนว่าไม่ผิดฮะคนว่าไม่ผิดแต่คนเขียนน่ะผิดคนเขียนต่อผิด
มึงบูบี้กูเหรอเฟดบูบี้กู
คนเขียน
ไอ้พวกนี้
มันกูเป็นอะไรเนี่ย
ก็เห็นมันจริง
ลูกอมที่มดขึ้นบนหลังแมว
ตัวมันเริ่มเลย
โอ้นี่มันเขียน
ลูกอมนี่มีมดขึ้นบนหลังแมวด้วยนะ
แล้วไหน
แล้วไหนมดอะ
แมวส้มลายดำกำลังนอน
มดไงเห็นมดเปล่า ฉันมีมดวาดมดลูกอมไปแล้วไม่มีใครเห็น
แมว
สีเหลือง
คือผมมองไปมันไม่ใช่ลูกอมอ่ะ
แมวเหลืองกำลังนอน
ฉันเห็นฉันวาดมดกับมันมดลูกอมไปแล้วอะ
นี่เอ้ยแต่อันนี้เขาอยู่เปลี่ยนจากแมวส้มเป็นแมวเหลือง
เฮ้ยอันนี้เขาอยู่
เปลี่ยนจากแมวส้มเป็นแมวเหลืองอยู่เขาเปลี่ยนสี
ฉันจะให้โจทย์แมวกี่รอบแล้ววะเนี่ย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
นี่อะไรวะเนี่ย
กวางพิโรธ
มีโจทย์นี้ด้วยเหรอวะ
พิโรธ
กวาง
มีโจทย์นี้ด้วยเหรอ
กวางพิโรธ
กวางวีเลย ว่าไปกวาง
กวาง
แล้วไหนพี่โรด
มันมีโจทย์นี้ด้วยเหรอวะ
ไม่โลดหายไปไหน
นี่คือพิโรธใช่ไหม
เทพผู้พิทักษ์แห่งป่า
ผู้พิทักษ์แห่ง
อ๋อ
อ่ะ
อะไรวะ
ความวิโรจน์หายไปไหน
เขายาวมาก
ต้นไม้
ไอ้นี้มา อะไรอะ
ต้นไม้หิวเฉยเลย
เดี๋ยวนะ
มันรดน้ำต้นไม้ซะแล้ว
คือ คือรูปเมื่อกี้มันคือเบนเดจใช่ไหมบอกเลย
ความพิโรธ เป็นอะไร
ความวิโรจน์กลายเป็นรดน้ำต้นไม้เฉยเลย
ก็ว่ารักษาต้นไม้ยังไงก่อนถามก่อนจริง ลองเรียนแบบไหมลองเรียนแบบไหม
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
ได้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 อ่ะ
เอาไหน
เรียนแบบไหมเรียนแบบเรียนแบบ
เฮ้ยมาแล้วเอาหลายๆอย่างหน่อยเอาหลายๆอย่างหน่อยเออ
เรียนแบบเรียนแบบเรียนแบบอันนี้จะให้อันเนี้ยเราจะเป็นคนเริ่มวาดแล้วให้ทุกคนเรียนแบบที่เราวาดนะแต่เวลาจะเร็วขึ้น
อืม
เออแบบเราว่าเราใช้เวลาวาดเต็มที่เลยอยากรังสรรค์แค่ไหนเชิญ
นี่นี่นี่อันนี้เอาไว้นี่เออเออ
ไม่เขาก็ตุกขนาดนี้
กูวาดเสร็จแล้วน่ารัก
เออเออขนาดนั้นเลย
น่ารักอะ ต้องมีคนวาดตามได้แน่นอน100%
เกินไปส่ง
เอ้ยน่ารัก
โอ้โห
ชิบหาย
เอาชิบหายกูลืมว่ามันรูปมันเป็นยังไงวะ
โอ้โหใครว่าตัว <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย
อ่ะมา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 
โอ้โห
นี่อย่างนี้อย่างนี้เออ
นี่บอกเลยโคตรเท่ตัวเนี้ย ว่าแต่ในฉากมีอะไรบ้างนะเห็นในตัวนี้ ทำไมว่าเสร็จเร็วจังวะ
เวลาหมดแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาน้อยจังวะเอ้ยเดี๋ยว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 
คือเสร็จแล้วเวลาหมดแล้วไง
ก็บอกแล้วเวลามันลด
เฮ้ยยังไม่เสร็จเลย
ลงอ่ะก็บอกแล้วเวลามันลดลง
เวลามันจะลดเร็วมันจะเร็วขึ้นไปเรื่อยๆมึง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ฉันจำสีไม่ได้วะ
เร็วจะหมดแล้วส้มแล้วส้มแล้วส้มแล้วเร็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 วนี่เวลาจะหมดแล้ว
ฉัน จำสีมันไม่ได้วะเอาเป็นว่ากู
มันเลย
up scale ภาพ แล้วกัน
เอ้ย
โอ้ยของใครนี่เอ้ยเอ้ยต้องวาดได้ต้องวาดได้ รู้ว่าต้องวาดได้
โอ้ใครวาดอะไรมาวันนี้เนี่ยโอ้โหไม่ใจเลยบอกเลย
ไอ้วาดอันนี้มาเนี่ย ตีเลย
แขนด้วนอะแขนด้วนเลยแขนด้วน
โหตั้งใจวาด
ตัวเล็กชิบหายเลย เฮ้ยเอ้ย
เวลามีน้อยเวลามีน้อยเวลามีน้อย
ตาแล้วตาแล้วโอ้
เวลาจะหมดแล้วเหี้ยเวลา
เอ้ยวาดตาก่อน
เฮ้ยเวลามีน้อย
จะหมดแล้ว
วาดตาก่อนวาดตาก่อนวาดตาก่อนเออเสร็จ
ไอ้เหี้ยมีเวลามีน้อยโคตรเลยอะ
กูใส่ตาก่อนใส่ตาก่อนใส่ตาก่อนกูไม่ได้ใส่ตา
ใส่คำไม่ทัน
เสร็จคนเดียวเหรอ
ใส่คำไม่ทัน
อะไรวะเนี่ย
เอาไปแล้วกูใส่คำไปแล้ว
เขียนไม่
คนทุกคนต้องรู้ ตัวนี้น่ารักว่ะ
แขนด้วนแขนด้วนเออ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 
กูชอบตัวเมื่อกี้โอ้โหทำไงให้มัน เหมือนวะเนี่ย
เออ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  เออ เอาปอกคอหน่อย
ช่างหัวมา แล้ว
จะหมดแล้วปืดปืดปืดเวลารถเป็นน้ำเลยมึง
เวลารถโคตรไวไม่ทัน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 
นี่ทำเสร็จเว้ย นี่ speedrun ใคร
ไม่ทัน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  ทันอยู่ทันอยู่
อะไรเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ย
ใครวาดตัวอะไรมาวะเนี่ย
ของผมว่าอนาถ
ฉันบอกเลยฉันวาดเหมือนฉันวาดเหมือนได้ฉันวาดเหมือนได้ เวลาจะหมดแล้วยังเวลาจะหมดแล้วไม่ทันแล้ว
เออเอาวะเอาวะ
เอ้ยก้อนเมฆก้อนเมฆไอ้วาดก้อนเมฆก่อนวาดก้อนเมฆก่อนวาด
มึงรูปสุดท้ายแล้วสุดท้าย แล้วทุกคนรูปสุดท้ายแล้ว
ก้อนเมฆเออเออ
ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะ
จะวาดให้เหมือนแล้วกันนะ ใช่ไหมเมาลื่นเมาลื่นเมาลื่น
รถเป็นน้ำเลยปืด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 เลยมึง
เมาลื่นเมาลื่นเมาลื่นลากไม่ทันแล้วลากไม่ทันแล้ว
เมา ระวังระวังเมาหลุดนะระวังเมาหลุดนะระวังเมาหลุดนะ
เฮ้ยโคตรเหมือนนะบอกเลย
ว่าทัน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 ปลืด ปลืดโอเคเสร็จ
ตั้งใจดูกันยัง
อ้าไม่ทัน
บอกให้เหมือน มือเมาเร็วหน่อยเมา
บอกเลยโคตร ภูมิใจนำเสนอ
เร็ว
Proudly Present น่ะ
หนึ่ง
งานศิลป์ของกู
สองสาม อันนี้ว่ารูปกู กู
มีดูนี้ด้วยเหรอวะ
มีแต่มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันมีตัวนี้ด้วยเหรอวะ
อยู่
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวกูสังเกตโดเรมอนกูกระเป๋าหายว่ะ
เฮ้ยแต่ผมดูออกนะแต่ผมดูออกนะผมดูออกเป็นโดเรมอนนะแต่ผมดูออกนะ
ดีอ่ะเฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยแต่ผมดูออก
เดี๋ยวเดี๋ยวดารุมะอะไรวะ ดารุมะ
เฮ้ย
มันไม่ทัน
เดี๋ยวก่อนทุกคน นี่มันโดราเอมอนหรือว่าโดเรพับเนี่ย
โดเรมอนกูกลายเป็นแบบตัวอะไรไม่รู้วะ
นี่มันโดราเอมอนหรือว่าโดรา
อะไร
ไก่พัน
โดราเอพับปะเนี่ย ใครว่าโดราเอพับ
มันไม่ทัน
เฮ้ย
งานศิลป์งานศิลป์
แต่ดูคนหลัง
บอกแล้วงานมันต้องพีท
เออ
เดินมาเดา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูงานหยาบตั้งแต่รูปที่สองเลยเหรอ
โอ้อันนี้สำเนา
กูงานหยาบตั้งแต่รูปที่สองเลยเหรอ
แต่ผมก็ตั้งใจว่าน่ะ
อันนี้สำเนาถูกต้องกูบอกสำเนาถูกต้อง
เหมือน คุยเติมมาอาทิตย์ให้เอ้ยแบบแป๊บนึงเออไม่
เฮ้ยสำเนาถูกต้องอันนี้สำเนาถูกต้องเออ
นี่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
สำเนาถูกต้อง
แม่น้ำโขง
เฮ้ยเก่งนะเว้ย
แม่น้ำโขงแม่น้ำกงกลางวะเนี่ย
ดูดิ กูตอนแรกอะไม่มีพระอาทิตย์นะเว้ยคนที่สองไม่ว่าไม่มีพระอาทิตย์มาพระอาทิตย์กลับมาลูกสุดท้ายเฉยเลย
เออมีมาดิด้วยดูด้วย
เฮ้ยผมเติมนะ
อะไรกันแล้ว
ภาพที่สองไม่มีพระอาทิตย์อะ
ใครด้วย
ผมเติมไงผมเติม
ไม้หายจากนั้นตกกลายเป็นทะเลไปแล้ว
กลับมามีน้ำตกมีพระอาทิตย์มีก้อนเมฆนะมึงดูด้วย บิ๊กตัวนี้
แมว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 
ปิกาจู
เฮ้ยมาดูศิลปะแต่ละคนหน่อย
หมดแมว
บึ้ง
มึงดูแมว
หรือเมียน
ดูแมว
ไอ้นี่มันเมียน เฮ้ยหมาปักปะนั่นน่ะ โอ้โห หมาปัก
จะเป็นปิกาจู
เนี่ย
ช่วยดู ช่วย
เฮ้ย
ไม่ทัน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคนนะ
เดี๋ยว ออมอะไรของมึงเนี่ย
สองขาแล้ว
ทุกคนนะ
จากสี่ขา
นี่มันไม่ใช่แมวแล้ว
หาย สี่ขาหนวดหายกลายเป็นหมาปัก เป็นตัวอะไรไม่รู้แล้วสุดท้ายยืนสองขา
นี่มันไม่ใช่เหมียวแล้ว นี่มันเมียนแล้วเนี่ย นี่มันคือเมียน ไม่ใช่เหมียวนี่มันคือเมียน
ขาเฉยวะ
เฮ้ยรูปเราน่ารัก
กูเกลียด
เฮ้ยเดี๋ยว
คือช้าง
คุณจะบอกเขาว่า
อ๋อ
เฮ้ยยังดูออก
เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่
เอ้ยอยู่
วาดไม่ทัน
เฮ้ยว่าแล้ว ว่าแล้วอย่าบอกนะว่า มันต้องใช่
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรวะเนี่ย
ขับมาถูกต้อง
โอ้
คือเขาว่าช้างเนี่ยว่าผมในหัวผมคิดว่าโรแดนนะในหัวคิดว่าโรแดนนะที่มันเป็นนก ที่มันเป็นอีแรง
เทียบกับช้างแก
ว่าโรแดนนะมอง
อะไรวะเนี่ย
อ๋ออย่าบอกว่า
ให้ดูหน่อยโอ้
อันนี้อะไรเนี่ย
มะเร็ง
ของมันเลยไอ้เหี้ยใครวะ
ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีอะไรอ่ะแล้ววาดหน้าดูปืนหน้า
แล้วมึงดู
ไงเนี่ย
แล้วมึงดู
อะไรวะ กูว่าไม่เหมือนตรงไหน
เขาต่อเติม
มัน
ชกเดินได้
โอ้มึง
ไอ้ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
ต้องโอ๊กไปแล้ว
คกมันเป็นคก เฮ้ย
เฮ้ยก็ซิล่าไว้
ไง
ตัวนี้น่ารักจำได้
นี่ สวย
ดูคนที่สองคนที่สองดูคนที่สอง
เอ้ย
ดูคนต่อไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ดูคนต่อไปดูคนต่อไปดูคน
อันนี้กูไม่ทันนะ
ได้อยู่
เฮียเลย
ได้อยู่แค่แขนมันหายไปแค่นั้นเอง
ลำแสงฮาโลเจน
เออ ไอ้กูต้องเป็นบ้าแน่เลยกูขำจนกูปวดเจ็บคอแล้วอ่ะ อ่ะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าชอบแล้วก็ ยิ้มมากๆแล้วกันนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายนะ
อะไรของ
เหนื่อยแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ